ครับ ก็มาพบกันอีกวันกับรายการคนเหนือพลัดถิ่น กับผมลุงโง๊ะประสิทธิ์ รายการแบ่งปันวิถีชีวิตความเป็นอยู่ วัฒนธรรมประเพณีภาษาเหนือภาษาล้านนา ส่วนใหญ่ก็จะแบ่งปันเรื่องของภาษา บอกไปหลายคลิปหลายตอนนะครับ สมัยเป็นเด็กๆนะครับ พ่อแม่เปิ้นจะด่าจะว่านะครับ จะไปควีน้องเน่อ จะไปเคียวน้องเน่อนะครับ จะไปควี จะไปเคียว คืออะไร คำว่าควีหรือเคียวในภาษาเหนือหรือภาษาล้านนา ก็หมายความว่า แหย่ รังแก หรือกลั่นแกล้งนั่นเองครับ วันนี้จะมาแบ่งปันภาษาเหนือภาษาล้านนา คำว่าควี หรือเคียวในภาษาเหนือหรือภาษาล้านนา ก็หมายความว่าแหย่ รังแก หรือกลั่นแกล้งนั่นเอง อะไรก็ตามที่เราไปแหย่น้องแหย่นุ่งนะครับ จนมันร้องไห้นั่นแหละนะครับ พ่อแม่เขาอย่าไปควีน้อง หรือจะไปเคียวน้องนั่นแหละ เคียวคือรังแกนั่นแหละนะครับ ครับ หรือเรื่องต่างๆ ถูกเคียว ถูกรังแก ถูกคนที่โตกว่ามา มาเคียวมาควีนั่นแหละ ทางเหนือหรือทางล้านนาเขาเรียกว่าแหย่หรือรังแกหรือกลั่นแกล้ง ครับ อยากจะฟังคลิปสั้นๆ แบบสรุปๆ ก็ไปฟังคลิปรีลอนุรักษ์ภาษาเหนือภาษาล้านนา คำว่าควีหรือเคียวในภาษาเหนือหรือภาษาล้านนา แปลว่าอะไรสั้นๆ นะครับ หรืออยากจะฟังคลิปที่มีรายละเอียดลักษณะอย่างนี้ก็มาฟังช่องนี้เลย คนเหนือพลัดถิ่นกับผมลุงโง๊ะประสิทธิ์ สำหรับวันนี้คงมาแบ่งปันง่ายๆ ประมาณนี้ จะไปควีน้องเน่อก็คืออย่าไปรังแกน้องนะครับ หรืออย่าไปเคียวน้องเน่อ คืออย่าไปแหย่น้อง อย่ารังแกน้อง อย่ากลั่นแกล้งน้องนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำว่าควีหรือเคียวในภาษาเหนือหรือภาษาล้านนา ก็แปลว่า แหย่ รังแก หรือกลั่นแกล้งนั่นเองครับ สวัสดีครับ